เป็นขั้นตอนกระบวนการสุดท้ายเรียกขั้นตอนว่าอะไรนะคะลุงเก๋
อ่าช่วงนี้เป็นช่วงคายแก๊ส
ขายแก๊สอาการเป็นไงคะแก๊ส
ครับผม อ่าตัวนี้ก็คือ จากครั้งแรกที่เราเห็นปล่องเล็กๆอยู่ด้านในแต่ว่าไม้ด้านในนี้ตอนนี้เขาเริ่มมีความร้อนแล้วเขาเริ่มติดติดของเขาเองอ่าพอติดเองปุ๊บตอนนี้เขาก็จะคายแก๊สก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
อ่าคายความร้อนออกมาปุ๊บแล้วก็
อ่า
วิ่งออกมาสู่ปล่องตรงกลางตรงนี้
อ่า ทุกคนเห็นนะคะ กระบวนการคือตรงเนี้ยเขาเผาไหม้จนขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้มันเป็นควันขโมงเลยที่เราเห็นตอนเนี้ย อ่าเขาเรียกว่าการมอดของอันนี้แล้วก็คายแก๊สออก อ่า จุดนี้เราสังเกตได้จากอะไรเราจะเห็นอะไรคะควัน
อ่าตรงอ่าตรงตรงตรงปลายตรงปลายปล่องเนี่ยก็คือจะไม่มีควันแล้วก็จะมีมีไอความร้อนขึ้นมาแล้วก็เรามีเสียงของของแก๊สที่ออกมาเป็นระยะระยะคือฟู่ฟู่ฟู่ออกมาบ้าง
ปล่อง ไอความร้อน พวยพุ่ง ฟูฟูอ่า
ครับ
อ่าอันนี้
แต่ถ้าเราถ่ายกลางคืนเราจะเห็นเลยว่าเป็นเป็นแก๊สที่เป็นลูกไฟวิ่งให้เห็น
ลุกไฟวิ่งขึ้นไปข้างบนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเป็นแก๊สอันนี้ก็คือเผาไหม้สมบูรณ์
อ่าทีนี้ตรงเนี้ยมันจะเผาไหม้ประมาณนานเท่าไหร่คะ เราถึงจะรู้ว่าสิ้นสุดก็คือ
ไอ้ตัวนี้คายแก๊สอยู่ประมาณทักสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
ครับที่เขาเผาไหม้ของเขาโดยสมบูรณ์เลยคือเขาจะคายแก๊สเขาไปเรื่อยฟู่ฟู่อย่างเงี้ยประมาณสามชั่วโมง
อ่าเมื่อ เมื่อ อี พี ก่อนพี่เก๋บอกว่ามันจะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีในการเราสุมไฟเข้าไป
ในการสุมไฟ ฮะใช่
อ่า แล้วก็อีกสามชั่วโมงก็ตีไว้สี่ชั่วโมงเนาะ
อ่าเฉพาะการเผาไหม้แล้วก็จะปล่อยคายตัวให้เย็น
คลายตัวให้เย็นลง
ครับ
อ่า เราก็
พูดง่ายๆคือถ้าเผาเผาตอนเย็นเช้ามาเก็บถ่าน
อืม อ่า มันจะได้ระอุไปทั้งคืน
อ่า ใช่ครับผมแล้วอบทั้งคืนแล้วก็เย็นแน่นอนแล้วก็พอเช้ามาปุ๊บเราเอาถ่านออกปุ๊บก็เอาไม้ใหม่ใส่
อ่าแล้วก็คลายตัวจนเย็นเช้ามา อ่าเป็น
แล้วเย็นมาแล้วเผาใหม่อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเป็นอันสุกกินได้ เอ้ยไม่ใช่
เอ้ย <laughs> หุงกินได้หุงข้าวหุงข้าวกินได้โอเค
เออเออเออเอาใช้ไปหุงข้าวกินได้อ่า
โอเค
แล้วเดี๋ยวอันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ ประมาณบ่ายสอง ประมาณบ่ายสองเนาะ
อ่า
ก็เดี๋ยวให้น้องเขาจัดการดู
ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ
อ่าเราจะมาเปิดดูถ่านกัน
เราเราจะเข้านี่คำถามว่าตอนนี้เราต้องสุมไฟอีกไหม
อ่าถ้าเขาคายแก๊สแล้วไม่ต้องสุมแล้วครับผม
ไม่ต้องสุม เท่ากับข้างในเขาก็ไหม้สุกระอุ
ครับเพราะ อ่าเขาจะระอุของเขาเองเขาจะอบของเขาออกมาเอง
จนเปลวเห็นพี่เก๋เขาบอกว่าถ้าเกิดเผา
ช่วงกลางเย็นเย็นกลางคืนเนี่ยเห็นลำออกมาเลย
ถ่านกลางคืนมันจะเห็นลำแสงสวยข้างบนมาก
เป็นพุ่งขึ้นเป็นลำเป็นลำขึ้นมาเลย
อ่า นะคะ อ่า น้องเกียร์ใช่ไหม อ่า ก็เดี๋ยวต้องลองลองเผากลางคืนดูบ้างเนาะ เออ อ่า วันนี้อยากให้แชร์ประสบการณ์เล่าให้เวลาหนึ่งนาที ดูวันนี้เรายากไหมเป็นผู้หญิงแล้วทำคนเดียว
ไม่ยากค่ะ
อ่า เริ่มตอนก็ตั้งแต่เตรียม เตรียมไม้เตรียมฟืน
เตรียมไม้ให้มันแห้ง
อ่า วันนี้อาจจะมีอุปสรรคหน่อยก็คือ พี่เก๋บอกให้ปรับอะไรคะ
อ่าใต้เตาใต้เตาเพราะว่าขุดหลุมอุโมงค์เนี่ยยังตื้นอยู่
ใต้เตา อ่า อุโมงค์จากแต่ใต้เตาไปจนถึงตูดเตาจะต้องสูงประมาณเท่าไหร่
ครับ
ห้าสิบเซนไหม
อ่าไม่ถึงไม่ถึงประมาณสี่สิบเซนอ่าสี่สิบเซนเพราะว่าส่วนหนึ่งคือพวกเศษขี้ท่งขี้เถ้าอะไรต่างๆที่เขายุบไปอ่าแล้ว
ประมาณสี่สิบ อ่า อ่า
แล้วเป็นเชื้อระอุอยู่แล้วมาสมัยอื่นปุ๊บมันจะได้ไปติดต้นก้นถัง
อ่า อ่า ก็กะว่าให้มีออกซิเจนหมุนเวียน จะได้
ใช่ใช่
นี่ แล้วที่สำคัญคืออันเนี้ย ทุกคนค่ะ พื้นมันชื้น
อ่าเป็นพื้นน้ำซับอยู่เลย
มันชื้นเป็นน้ำซับ มันก็เลยทำให้การเผาไหม้อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ วิธีแก้คือขุดหลุมลึกลงไป หรือไม่ก็อาจจะยกถังหลังจากที่เก็บถ่านแล้ว
อ่า
โดยเอา อิฐมาลองเนาะอ่ะก็คือพี่เก๋แนะนำให้สี่สิบเซนเนาะ
อิฐ บล็อกรองขึ้นมาอีก ครับโดยประมาณ
จะเป็นการดีสูงไปก็ไม่ดีไฟจะไม่ไม่โลมเข้าไปข้างในได้เต็มที่เนาะ
ไม่ดีครับ ครับ ครับ
อ่านี่คือการที่เราทำ after วันนี้นะคะ จะได้รู้
ก็คือถ้าเตาเตาหลุมดินเนี่ยฮะประมาณสี่สิบเซนแต่ถ้าเป็นพวกอิฐบล็อกยกลอยเนี่ยเราไม่เกินสามสิบเซนก็ได้แล้วอ่าครับผมเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราพูดง่ายๆว่าความชื้นจากขี้ท่งขี้เถ้าจะได้ไปอยู่ข้างล่าง
อ่า อ่า อ่าอ่า ให้แนวคิด ใช่ใช่ อ่า โอเค
และอีกอย่างหนึ่งคือไม้เชื้อถ้าเน้นเป็นไม้ไผ่เขาจะให้ความร้อนได้เร็วแล้วก็เตาเราจะเผาไหม้ได้เร็วขึ้น
อ่า อืม ได้ อ่า โอเค
แต่ถ้าเป็นไม้อื่นคือเขาจะไปได้เรื่อยๆ
อ่า ก็ถอดบทเรียน เดี๋ยววันนี้น้องแก้วเขาก็จะไปสรุปเป็นขั้นเป็นตอน ถ้าผ่านอีกคืนสองคืนเราลืม เนาะ ก็เดี๋ยวไปสรุปบทตอนแล้วก็มาทำไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอีกรอบหนึ่งเพื่อจะมา
เปิดเตาดูถ่าน
นี่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเราอาจจะมีมีอะไรมาให้เราเซอร์ไพรส์ว่าถ่านวันนี้มันจะออกมาเป็นหน้าตาไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว Kru~noo จะมาสรุปถอดบทความแล้วก็สัมภาษณ์ลุงเก๋ของบ้านไร่นรงเพชรกับน้องเกียเดี๋ยวยังไม่ได้ตั้งชื่อสวนเชื่อฟาร์มเมื่อกี้ไปเดินดูสวนเขาอุ้ยน่าดูมาก ติดตามชมคลิปของ Kru~noo คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ